มีอาการอะไรบ้าง
ตอนไหนครับ
ปกติมีอาการอะไรบ้าง
ปกติยังไงครับ
อันนะพี่นะ ไป ขับธรรมดานะอย่าเพิ่งเหยียบ เนียนขึ้นไหม
เนี่ยครับปกตินี้ดึกดึกดึก
โอเค ค่อยๆไปทีละอาการมีอาการอะไรบอกนะไหนแก้ยังไม่ขาดบอกเลย ต้องช่วยกันแก้
ไปทางไหนครับ
ตรงไปเลยพี่
นี่ช่างบอก ไม่ต้องขับหนึ่งให้ออกสองเลย
หืม ไอ้ที่มันกระตุกกระตุกอะนะ
ให้ออกสอง ใช่ครับ
อ๋อเขาบอกถ้ามันกระตุกก็ไม่ต้องเข้าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์สองแม่งเลย
ใช่ครับ ให้ออกสองไปเลย
ไม่ได้ระวังรถมอเตอร์ไซค์ จะบ้าเขาจะทำเกียร์มาทำไมล่ะ
ผมก็ขับไม่ค่อยอันนี้ เนียนเลยครับนี่
เนียนไหม
เนียนครับ
เหยียบแล้ว
แต่เทอร์โบ ตอนที่ไปจอดเสียงมันท่อมันเสียงเป็นอีกแบบ
หมายถึงที่เขาทำมานะ
ครับผม
เดี๋ยวลองดูนี้ว่าเป็นเปล่า คันเร่งไวติดเท้าดีไม่กระตุก
ติดเท้าเลยครับ เวลาตอนขับไปแรงๆแล้วยกแล้วก็ค่อยเหยียบนี่คันเร่งมันจะหน่วงไหมครับ มันเหยียบไปสักพักแล้วก็เหยียบลึกหน่อยมันจะติด
อันนั้นไม่บอกเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นเปล่า อ่ะลองกดเต็มๆดู เป็นไง
เบีย
ดึงดีกว่าเดิมไหม
ดีครับ
ปกติมันเป็นไงอ่ะ มัน วูบๆเหรอ
มัน ใช่อ่ะ
เหมือนเหยียบไม่ค่อยไป
กดเหมือนมันกดเยอะกว่าเดิมอ่ะ
คือ remap มาแล้วรู้สึกว่าเหมือนต้นมันแรงขึ้นแต่ท้ายมันไม่เดินเหมือนรถเดิม
ใช่ใช่ครับ เหมือนมันตื้อๆยังไงไม่รู้ครับ เหมือนเหยียบ104 105แล้วเหมือนเครื่องมันดังกว่าเดิมยังไงไม่รู้
อ๋อ
เหมือนรถแล้วรถไม่ค่อยวิ่งด้วยอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้คิดว่ามันจะ
ขนาดน้องนั่งในรถน้องบอกรถ104 105ทำไมรถไม่ค่อย
ช้าจัง
ใช่ครับ
แล้วอันนี้มันวิ่งไหม ลองเกียร์สามอีกทีเอา ดูทางด้วยนะ นี่เหยียบไปนิดเดียวก็มาแล้วอ่ะ
มา
อ่ะเหยียบเต็มออกซ้ายไปเลย ลากไปลากไป เกียร์ไว้ ว้าวว้าวว้าวเป็นไง
โอเคแล้ว
ดีเลยนะ
ดีครับ
บอกแล้วควันน้อยลงด้วย ไม่ได้ดูใช่ไหม
ไม่ได้ดูควันเลยครับ
แต่ผมจูนไปน้อย
ทางมันโค้ง
แต่คิดว่าตอบสนองดีขึ้นนะ
<laughs> ดีครับ กระตุกก็หาย
กระตุกก็หายเลย
ออกหนึ่งไปสองนี่ ขับไม่ค่อยได้อะ
อันเก่าอะนะ
ครับผมต้องเลียสองอ่ะ
เมียบ่นไหม
ไม่ยังไม่ค่อยบ่นแล้ว ก็เลยบอกมันออกก็ออกให้ออกสอง
แล้วได้ออกสองบ้างไหม
ออกครับ
เป็นไหม
ยัง
หมายถึงว่าตอนออกสองอะที่เขาบอกว่าให้ลองเปลี่ยนเป็นเกียร์สองดูมันเป็นไหม
มันก็เป็นขับช้าๆมันก็เป็นครับ
กับรถข้างหน้านะ เราไม่บอกเขาบอกว่าลองแก้ remap ดูหน่อยคนอื่นเขาไม่เป็นนี่กลับรถตรงนี้ เคยให้เขาแก้ไหม เคยบอกไหมว่าเนี่ยคันอื่นไม่เป็น
บอก มัน เขาถนัดแต่1.9ครับ
เหรอ มันก็เหมือนกันนะ
ไปแก้มันบอกผมไปเข้าไป2-3 รอบ
ผมไปแก้หลายทีแล้ว เขาว่าไง
มันก็เป็นเหมือนเดิมกระตุกเหมือนเดิม แล้วเสียงโบก็เป็นเหมือนเดิม
นี่เกียร์อะไร
เกียร์สามอ่ะ
กดเต็มไปเลย ได้อยู่ วิ่งดีเลย
ดีครับ
มาไปที่ร้านเลย
เหมือนตอนนั้นเหมือนมันเหยียบขนาดนั้นเหมือนมันเขกดังกว่านี้อีก
อืม
อันนี้เขกไม่ค่อยดังอะ เหยียบขนาดนี้เขก
กาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อย่างกับรถเดิมเลย
ชอบเลยครับ น่าจะเห็นพี่อ้วนก่อนไปทำผมเพิ่งทำได้ไม่นานนะเนี่ย
เอาเหรอ
5,000
โอ้โดนไป5,000เลย